คุณไม่ผิดที่ไปรักเขา และเขาก็ไม่ผิดที่ไม่ได้รักคุณ เพราะความรักไม่ใช่เรื่องที่ห้ามกันได้ง่ายๆ คุณไม่ผิดที่ไปรักเขาคนนั้น และเขาเองก็คงไม่ผิดที่ไม่ได้รักคุณ ในทางตรงกันข้าม คุณก็ไม่ผิดที่ไม่ได้รักเขาคนนั้น และเขาก็ไม่ผิดที่มารักคุณเช่นกัน การห้ามใจไม่ให้รักมันยากจริงๆ แต่คงเทียบไม่ได้กับการห้ามใจให้ลืม เพราะมันคงยากกว่าอยู่แล้ว คุณอาจทำได้เมื่อมีใครอีกคนก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ แต่มันก็คงไม่ง่าย ถ้าคุณต้องห้ามใจให้ลืมในขณะที่คุณอยู่คนเดียว มีคนเคยบอกว่าการชนะใจตัวเองอาจจะดีและมีคุณค่าที่สุดแล้ว แต่ในเรื่องของความรัก การชนะใจคนที่เรารักอาจจะมีค่ากว่าก็ได้ เพราะมันอาจมีค่ากว่านั้น ถ้าคุณสามารถชนะใจตัวเองที่จะปฏิเสธกับความรักที่ย้อนมาหาคุณ และมันอาจจะมีค่าที่สุด ถ้าคุณยอมที่จะแพ้ใจตัวเอง เพื่อจะกลับไปหาความรักนั้น ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริง แต่อย่าลืมว่าบนโลกไม่ได้มีคนแค่สองคนเท่านั้น และในมุมมองของความรัก คุณอย่าโกรธที่จะถูกปฏิเสธไปเลย อย่าโกรธที่เขาต้องปฏิเสธรักจากคุณ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราเข้ากันไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าสังคมเราต่างกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าเขารักคนอื่นที่มีค่าพอกับคุณ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขารักคนอื่นที่มีค่ามากกว่าคุณ เคยได้ยินคำว่ารักโดยที่ไม่ต้องการเหตุผลไหม ใช่ ความรักไม่ต้องการเหตุผล วิทยาศาสตร์อาจจะต้องการเหตุผล แต่เรื่องของความรักย่อมไม่ต้องการเหตุผล อย่าโทษเขาว่ารักคนผิด อย่าโทษเขาว่ารักคนที่ไม่เอาไหน และอย่าโทษตัวเองว่าเรารักคนที่ไม่ดี เชื่อในสายตาของตัวเอง แม้ใครจะพูดว่าคู่ของเราเป็นคนไม่ดี แต่ในแง่ของความรัก คุณทั้งสองคนยังคงเป็นคนดีของกันและกันเสมอ บางครั้งความรักไม่มีผิดถูก ไม่มีเหตุผลที่จะรักใครสักคน เพราะความรักของแต่ละคนมันต่างกัน เหตุผลทั้งหมดนี้ก็คือ เพราะความรักแต่ละคนแตกต่างกัน ไม่แปลกที่บางคู่อาจจะทะเลาะกันทั้งวัน ไม่แปลกที่บางคู่อาจจะหวานให้แก่กันได้ทั้งวัน และไม่แปลกที่บางคู่ต่างเฉยชาต่อกัน และก็คงไม่แปลกเลย ที่บางคู่อาจต่างกันราวฟ้ากับดิน อย่าไปคิดว่าทำไมคู่เราถึงไม่เหมือนคู่ของใครเขา อย่าไปคิดว่าคู่เราแปลกหรือเปล่า อย่าไปสนใจว่าเราควรเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ถ้าจะเปลี่ยน เขาให้เปลี่ยนเพื่อรัก ไม่ใช่เพื่อเลิก คุณไม่ผิดที่ไปรักเขาคนนั้น และเขาเองก็คงไม่ผิดที่ไม่ได้รักคุณ ในทางตรงกันข้าม คุณไม่ผิดที่ไม่ได้รักเขาคนนั้น และเขาเองก็ไม่ผิดที่มารักคุณเช่นกัน เพราะนี่แหละคือความรัก